ป้าไปแต่งตัว
นี่นะคะ ปู่ผ่องก็ออกมาเล่นกับ
ไอ้เจ้ายังไม่ออกมาบ่
YouTube นะคะ
เดี๋ยวมันก็ไม่ไปครับมันข้างหลัง
สวัสดีค่ะปู่
อ่าสวัสดี
อา ปู่ก็ออกมา
ปู่ได้กินข้าวเทงก็เปิดทำวันนี้นะ
เล่นกับ
คือแกงผักหวานเหรอ
แกงผักหวานเนาะคือ
โอ้
เอ้ย
แกงผักหวานนะ
เกมของหวานมื้อเที่ยง
จักผู้ใดผู้แกงให้ผู้ใดมาส่ง
แกงผักหวานตุ๊ข่อยนี่แหล้ว เอาให้ถ้วยหนึ่งเนาะ
ว่า
<chuckles> เอาให้ปู่ถ้วยหนึ่ง <chuckles> แล้วก็แกงเสือ
เจ้ารถเด้อเจ้า
คุณมุย มิยุกิเพิ่นเหมา ก็เลยแกงก็แบ่ง YouTube แล้วก็ให้ปู่ถ้วยหนึ่ง แล้วก็แบ่งยูทูบเบอร์กินค่ะ
แถวบ้านข่อยบ่มีได้ผักหวานแถว
ฮะ
อืม แซ่บอยู่บ่ล่ะปู่
บ้านข่อยบ่มีได้ผักหวาน
แซ่บอยู่บ่ปู่
เหลือกี่รอยยิ้ม
แซ่บอยู่
แซ่บปะ
โอ้ เนาะ <chuckles> สิแกงให้กินซุมื้อถ้าปู่แซ่บ <laughs> มื้ออื่นก็สิมี
แซ่บแล้วเนาะอยู่บ้านมันบ่ค่อยมีเลยเนาะปู่
แถวนี้มันคือบือผักหวานเนาะ
มื้ออื่นก็สิมีอัน อันนั้นเลี้ยงอีก
ไม่ได้เลี้ยง
เอ้า มื้อ มื้อนี้ก็คุณมิยุกิได้เลี้ยงผักหวานนั่น
บ่
อืม เราก็แกงแล้วก็แบ่งล่ะ
มื้ออื่นน่ะพัด
เนาะ
ก็ได้
เอาเฮ้ยเอ้ย
ก็ได้ไข่มดแดงแซงอยู่ข้างเนาะ
เนาะก็แย่ไข่มดแดงมาคือเนาะปู่เนาะ
มันบ่มี <laughs>
พัดเอามื้ออื่นน่ะ
ผัดผักหวาน
จ้าพัด
โอ้
หรือหรือปู
แต่ว่า
ผัดผัดบ่ได้ซดน้ำเนาะ
ปู ปู
แกงอะไรดีแล้วแกงอ่ะ
ปูอยากหนึ่งจำแก้วบ่
<laughs> หนึ่งก็เป็นมันบ่เฮ็ดได้เบิดซุแนว
ฮะ
นึ่งแซ่บเลยปู่
ตัวเนาะ
อืม
เออนึ่งแซ่บ
บ่
เออนึ่งผักหวานนะผักหวานนะนึ่งแซ่บเลยปู่
เดี๋ยวมื้ออื่นนึ่งให้ปู นึ่งให้ปูจำแจ่วปลาร้า
แซ่บก็แซ่บก็แกงนึ่งน่ะนึ่ง
อืม
ซ่อมแจ่วดีๆ
จำแจ่วน่ะแซ่บก็แกง
หัวหน้าน่ะคือสิแม่นเมื่อเมืองมุกเนาะ บ่เห็นรถเพิ่น
แม่นค่ะลุงจิมละเมอ
เมื่อคืนนี่เด้
เมืองมุก
เออเอาอันเอาอันนั้นเมื่อนำ
นิกกี้เมื่อพร้อม
เอานิกกี้เมื่อพร้อม
อืมมื้ออื่นก็สิได้โอ๊ยเอาผักหวานมาอีกเนาะเพราะว่า
แม่นบ่มันกี้เมื่อเนาะว่าแม่นบักนี่บ่แม่นแม่นบ่
บ่
บ่แม่นนมเปรี้ยวอันนี้น่ะ
เออ
นิกกี้ให้เอามือ
อุ้ยหนาวอยู่บ่ปู่เมื่อคืนนี้น่ะ
มันสิหลายมือ
ก็ดี
พอดีมื้อนี้น่ะแห้งหนาวนี่นี่มื้อนี้น่ะหนาวเย็นนะ
โอ้ปูโบนละบ่หนาวแล้ว อ้าวทางนั้นก็สวยงามอยู่แล้ว
โอ้ยหนาวแล้วหนาวแล้วนะคะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ ปู่ก็ออกมาเล่นกับยูทูบเบอร์เนาะ <chuckles>
อ่าสวัสดีค่ะไม่เป็นอะไรเนาะนี่ คุณปุยนุ่น
อืม
ปู่พองสวัสดีจ้า
อืม
อ่าสวัสดีสวัสดี
ค่ะ แอดมินเนาะ
เจอบ่
นี่นะคะ
นะ
ขอบคุณเช่นกันเด้อ
นิสกุลอะไรเนาะนิสกุล ละมินนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที พี Skin นะคะเนาะเซรั่มเจลอาบน้ำทีพีสกินตามนี้เลยนะคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะมาดูค่ะ
สั่งผ่านช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเอฟ
ปู่เนาะ
ซี จ๋าเด้อนะคะ
ปู่ก็ออกมาเล่นนะมานั่งตากอากาศเย็นเย็นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อยู่ข้างนอก
เนี่ยนะแม่ดาแฟมิลี่นะคะเนาะ
เพราะว่าออก <chuckles> อยู่แต่ข้างในเนาะปู่ก็เลยออกมา
แม่ดาอันไหนไม่ได้อ่านบ้างเนาะคอมเมนต์นะคะเนาะ
เย็นนี่มาเหลือแล้วฝนตกแน่นอน
คุณภาษาอังกฤษให้เฮยจะบุก
อืม
สวัสดีค่ะปู่
บมานะคะคุณกุหลาบสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
อืม
สบายดีปะค่ะ
เออสบายเลย
ไปกินแกงผักหวานไป
คุยนุ่นสวัสดี
อืม
แซ่บ
และขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
<laughs> ปู่บอกว่าแซ่บ
ทุกไลค์ทุกคำทักทาย
แล้วเราก็ได้เจอ
มื้ออื่น <chuckles> มื้ออื่นก็สิ
ทุกกำลังใจที่มอบให้แม่ดาแฟมิลี่
ได้อีกอยู่
อื้อก็สิได้กินอีกอยู่บ่
นะคะ ขอนี่สกุลสวัสดีค่ะคุณยายแดง
จักสิกินจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กิน
ปู่มาย่ำใดก็ได้เป็นดาราย่ำนั้นเนาะเนาะ
ก็อยู่ป่าผักหวานเนาะแถวนี้
เออ
อืม
ค่ะ
มันป่าผักหวานเจ้าน้อยน่ะแห้งหลายเลย
ยายแดงให้หัวใจมานะคะยายแดงดอกกุหลาบนะคะ
ของผู้ของผู้เขา
มาหมามาหมาก็ตามมา
คุณกุหลาบสวัสดีค่ะคุณ
วินน้อยตามมา
บำรุงนะคะกุหลาบคุณ
ย่าบ่มานำบ่ค่ะ
คุณ รั
ปู่มาผู้เดียวบ่ค่ะ
ตยา
ปู่มาผู้เดียว
อ่า มันตัวเดียว
โอ้ มายามใดก็รอคือเก่าล่ะเลา
สวัสดีค่ะคุณคุณฝนนะคะ
อืม
คุณบำรุงนะคะ
อ
คุณ
แกงผั
ืม
บำรุงนะคะ
กหวานยามเห็ดก็ได้กินเห็ด ยามหน่อไม้ก็ได้กิน
<chuckles>
อ๋อพี่เขียวเนาะ
หน่อไม้ ยามผักหวานก็ได้กินผักหวานค่ะ
จ้า
แม่น
กดไลค์ให้กำลังใจ
ขอบคุณนะคะที่รับชมอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ป้าดาทุกครั้งเลยจ้าขอบคุณนะคะ
สามท่านเด้ อตอนนี้สามนาทีแล้ว
ขอบขอบคุณคุณพี่เขียวมากๆเนาะ
ส่วนนมเปรี้ยวกับออมทรัพย์ยังมันกันอยู่นะคะ
<chuckles>
ความจำไม่ค่อยมี
ยังเล่นกันมันอยู่
ความจำเหลือน้อยนะคะ
โอ้ต้น
มือปราบมาจ้าอ่า
โอ้
ต้นนี้
มือปราบ
หมีน้องมาแล้ว
สุรินทร์
มาบ่
หมีออมทรัพย์มาแล้ว
บ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อมาๆๆๆ
กดให้แล้วนะขอบคุณ
ก็
ๆ
นะคะ ให้หัว
มอเตอร์ไซค์
มา ๆ ๆ อยู่นำกันเนาะอืม
ใจมานะคะมือ
อันนี้คือจ่อยแท้
ทรัพย์
เดียว
จอยมันอ้วนก็ดี
<laughs> อันนี้คือจ่อยแท้
เออนิดหน่อย
โอ
สวัส้ดีจ้าคุณอะไร
เฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้องหวง
นิลน้อยผัดไปเฮ็ดอิหยัง
เนาะให้บวกบวก
มัน
นั่น
มานะคะ
หวง
น้อยหวง
อันนี้อะไร
อืม หวงเฮ็ดหย
หวงนัมเปรี้ยว
พัชรินบอก
งหมู่กันเป็นหมู่กันเนาะ
มีแมนเนาะ
หวงผู้บ่าวนำกันบัดนี้
ชื่อจะบอกว่าสวัสดีค่ะแม่ดา
ให้ไปกอดแอวหมอไว้หมอก็เลยหวง
คนสวยอุ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs>
คุณสุกรีนะคะให้ดอกกุหลาบมานะคะ
ขอบคุณค่ะคุณปู่ค่ะ
คุณละไม
ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีนะคะ
ปู่สบายดีแล
คุณบุตรดีสวัส้ดีค่ะคุณ
วเย็นรับมารับลม
คุณกรณพรบอกค่ะคุยกับคุณปู่ไปเด้อค่ะ
นิดหน่อยอย่าหวงน้องไม่ลูกละ ได้เจอปู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปแต่งตัวลำก่อนเด้อ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะแอดและปู่พองค่ะ เอฟ ซี สวัสดีมากค่ะปู่
เอ้าคุณตาซ่านไปสิแล้วสะคือ
ทองหล่อ ในปีดีนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่ตูพัชร
ไปนำกัน
อ๋อ
พันธ์ปู่พองกับ
สมพ่อไปพุ่นเนาะสมพ่อ
เสื้อตัวนี้มัก
เหลือไผเหลือ
สมพ่อมีเห็นล่าวหนนะ
เอฟซีบอกว่ามักเสือกับ
เหลือนุผู้เดียวที่อนุ
จ้า
มักเสือนุ่งเสือมัก
คนเดียว
จ้า
ปูนุ่งเสือตัวนี้แห้งละสั่น
โอ้ย
<laughs>
คุยกับปู่ไปเด้อค่ะเอฟซี
คุณทองหล่อในปีดีขอบคุณค่ะนะคะ คุณพี่ตู่พัชรพันธ์แย้มยิ้มแจกดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์มานะคะ
เออมันขี่บ่เป็น
โจ้สามนอบริษัทดีอาร์
สามนอบริษัทดีอาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดู แปลงร่างกันพีอาร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาค่ะ
มากัน
มาค่ะไปดูช่องยูทูบเบอร์บ้านลุงพล
ครับ
วันนี้มารับชมบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะมีปู่มารับลมค่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอดูป้า ป้าจะใส่ชุดนางพยาบาลทีนี้
ปู่ออกมานั่งเล่นรับลมนะคะ
ส่งมาให้ป้า คุณ เอฟ ซี ครับที่กดไลค์กันด้วยนะครับ
นมเปรี้ยวก็อยู่ตรงนี้นมเปรี้ยวอยากเล่นกับน้องออมทรัพย์แต่ว่าพี่นินหวง พี่นินหวงนมเปรี้ยว งับงับออมทรัพย์ อากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายดีนะคะ สบายดีสบายดี
เขาเจ้าสิแต่งตัวมาลำไผลำนี่บ่
ลำลำวัน ลำวันวาเลนไทน์กันปู่ แตกแล้ว
บ่แตะเทียนไว้ซื่อๆมันเป็นซอดๆแนวใดบุ
ก็ดีแล้ว
เป็นอะไรบ่เป็นซอดๆคือเทียน ตัวหนึ่งแตกตัวนั้นหลูดมือตัวในพ่วงออกเลย
อัปเดต ติดหลังคา
เก็บเลย
หลังคาโรงรถบ้านลุงนะคะ อันที่สอง อันแรกก็อยู่ด้านในนะคะ อันที่สองก็ก็สูงกว่าแล้วก็ คุมมายาวกว่านะคะ เป็นบันไดตรงนี้ด้วยนะคะ ใหญ่กว่าสูงกว่าทั้งสองด้านเลย
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ย
ปูไงงองเลย นะคะ
แล่นเข้าบ้านเลยนอน
สูงกว่านะคะใหญ่ใหญ่กว่านะคะ ทุกด้านเลยนะคะ ทั้งสี่
โอ้
อ่า โอเคนะคะโปร่งโล่งสบายดีนะคะ
หมา
ก็มีศึกชิง
หมาก็หวงกันขนาดนี้
ตุ๊ดนะคะ นินน้อยหวงพี่นะหวงพี่เปรี้ยว
อื ม
หวงนมเปรี้ยวนะไม่ยอมให้น้องออมทรัพย์เล่นด้วย
<laughs>
เขาเป็นพี่น้องกันนะนินน้อยตัวเองไม่รู้เหรอ
อืม
นี่เขาเป็นพี่น้องกัน เขาเป็นพี่น้องกันนะลูกนะให้ก็เล่นด้วยกัน นินน้อยกับนินเอ่อนมเปรี้ยวกับออมทรัพย์ก็เป็นพี่น้องกัน รับลมรับลม โจ้เปลี่ยนตลอดโจ้ก็ใช้ชื่อช่องโจ้เปลี่ยนตลอดได้เลย เอาไหมน่ารักดีนะ ตอนนี้เป็นโจ้สามนอ
สวัสดีค่ะทั้งสามสิบห้าท่านนะคะ
ใช้ชื่อเป็นโจ้เปลี่ยนตลอด
ป๊าดหนึ่งชั่วโมงแล้วบอกคะนี่นะ
เจ้าไปนะแม่ เสือมาแล้ว นะอยู่หันเสือนะ
คุณกรณ์นครขอให้แม่ดา ได้พัน sub ได้หมื่น sub ไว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 นะคะ
โจ้เปลี่ยนตลอด
สาธุสาธุนะคะ
ชุด
นะคะ
อยู่นู่น
ก็จะไปรำขอพรปู่นี่แหละค่ะเนาะ
อยู่บ้าน เอาชุดกลับบ้านแล้วเมื่อเช้า
ให้ปู่ประทานพรให้วันแห่งความรักนะคะ
มาแฮม ไปแม่ไปแต่งตัว ล้ำน้ำพี่เสือน้ำ
แล้วก็ขอพรให้ เอฟซี
น้ำน้อง
ทุกๆท่านด้วยนะคะเนาะ
ล้ำโลด
วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ
นี่นะ